ไอ้ห้างใหม่มันขายดีบ่ มีคนเข้าบ่
ก็มีเข้าอยู่เด้อ
สำรวจเบิ่งเป็นไดราคามัน
ส่ำๆ กันนั่นล่ะ บางอย่างก็แพงกว่าเขาก็
เบียร์เหล้ามีเบิดบ่ ทันได้เข้าอยู่เด้
เบียร์สดของเขามาแต่ตะวัน
บ่
แซ่บอยู่ มันหอม
โอ้ เบียร์ดำ
มันหอมกลิ่นเขาไหมเนาะ
น้ำลายไหลละ
ชิมบ่เนี่ย
บ่ บ่
ชิม ปลาแดกน้อยหนึ่งบ่
บ่ บ่
พอละ เผ็ดบ่
เผ็ดได้ใจเลย
เผ็ดบ่
เผ็ด
ย่านแต่ว่าพอหลาย เอาบ่กะหล่ำ
น้อยหนึ่ง
ส่วงนะแบบนี้
จักบาท
40
ต้องมัดหรอก คร้านแกะ
ตำยังลูก
ตำบักแตงนะแม่
กี่หน่วย สอง
สองค่ะจ้า
หิว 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 มา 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 บอกเลยบักอย่างเผ็ด รอบดึก อุ้ย เผ็ดได้ใจคัก สำบายดีพี่น้อง ส่ำนี้เด้อ กินข้าวก่อน